มาใหม่ล่าสุดนะฮะแล้วก็นานๆมาทีนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบนะฮะตัว ABS นะฮะตัวนี้จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะตัวนี้จะเป็นสีดำนะฮะเนื้อสีก็จะเป็นสีดำออกด้านๆนะครับ วันนี้มารีวิวแล้วก็ อัปเดตราคาให้นะครับสำหรับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์นะฮะตัว ABS ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ วันนี้ มารีวิวแล้วก็อัปเดตราคานะฮะสำหรับเงินสดรวมจดทะเบียนนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ ตัว ABS ตัวนี้นะถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆนะฮะสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมนะ นานๆมาทีนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ นะฮะตัว ABS นะฮะหรือว่าตัวท็อปนะครับ รุ่นนี้หายไปนะฮะประมาณสามเดือนกว่านะครับ วันนี้เข้ามาหนึ่งคันนะฮะก็จะเป็น รถที่ ลูกค้าจองไว้นะฮะจองนานมากนะครับคันนี้ประมาณสามเดือนนะฮะ วันนี้รถเข้ามานะครับก็เลยมา รีวิวนะฮะแล้วก็อัปเดตราคานะครับเผื่อมีเพื่อนๆนะฮะพี่ๆท่านใดที่กำลัง ตัดสินใจที่จะซื้อ Honda Click นะฮะ ก็มีทั้งหมดอยู่สองรุ่นนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์นะฮะก็จะมีตัว ABS นะฮะก็จะเป็นตัวนี้นะฮะเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวท็อปเลยฮะตัว ABS ล้อแม็กสีทองนะฮะก็คือข้างหน้า มี ABS นะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดิสเบรกนะฮะแต่เป็นดิสเบรกธรรมดานะฮะ ก็จะมีอยู่สองรุ่นนะฮะก็จะเป็น combine brake กับตัว ABS นะฮะถ้าตัว combine brake ก็จะเป็นดิสหน้าอย่างเดียวนะฮะดิสหลังจะไม่มีนะฮะข้างหลังจะเป็นดำนะครับนี่ฮะ ตัวนี้ตัว ABS นี่ฮะ โลโก้จะเป็นสีทองนะฮะแล้วก็ล้อแม็กสีทองนะครับผมนะฮะแล้วก็ มีปั๊มดิสหลังนะครับนี่ฮะตัวนี้จะเป็นดิสเบรกหลังนะครับ ก็คือดิสเบรกหน้าหลังนะครับแต่ว่า ข้างหน้า ABS นะส่วนข้างหลังนี่จะเป็นแบบธรรมดานะฮะ นี่ฮะตัวนี้รถผลิตวันที่สิบสี่พฤศจิกายนนะครับวันนี้วันที่สิบหกนะรถมาถึงนะครับผมนะนี่ฮะ ก็คือ ใหม่ล่าสุดนะสำหรับ Honda Click ตัวนี้นะฮะคันนี้น้องจองไว้นานมากนะครับประมาณสามเดือนกว่านะฮะรถเพิ่งมานะครับแต่ว่า น้องก็สู้นะครับ <laughs> จองไว้ตั้งสามเดือนนะครับผมนะ แต่ว่าสวยนะครับสำหรับสีดำตัวนี้นะฮะเนื้อสีก็จะออกสีดำออกด้านๆนะครับนี่ฮะ สีดำออกด้านๆนะครับ เนี่ยตัวนี้สีทองแล้วก็ล้อแม็กสีทองนะครับ ในส่วนของราคานะครับผมนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบนะฮะตัว ABS สี่วาล์วตัวนี้นะฮะตัวนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะราคาตัวรถนี่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะร้านของเราขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับ นี่ฮะตัวนี้สวยนะครับโลโก้จะเป็นสีทองนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น ABS ก็จะเป็นรุ่นดิสเบรกหลังนะครับผมนะตัวนี้ยางหลังนี่ใหญ่มากนะครับนี่ฮะ ขนาดยางนี่หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะทับเจ็ดสิบขอบสิบสี่นิ้วนะฮะส่วนยางนะก็ใช้ยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับนี่ ยางนอกก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี อย่างดีเลยนะครับตัวนี้เป็นเครื่องหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีนะฮะเป็นเครื่องยนต์แบบ อี เอส พี นะฮะแบบสตาร์ทเงียบนะฮะแล้วก็ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะตัวนี้หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะขนาดลูกสูบอยู่ที่หกสิบมิลนะครับผมนะ หนึ่งลูกสูบสี่วาล์วนะลูกใหญ่มากนะครับลูกหกสิบมิลแล้วก็สี่วาล์วนะฮะเครื่องก็ตัวเดียวกับตัว Honda พี ซี เอ็กซ์ นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะฮะถังก็อยู่ตรงนี้นะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้าแล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะ ยูบอกก็ใหญ่นะครับนี่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ อัตราประหยัดน้ำมันนะของคลิกหนึ่งหกศูนย์ตัวนี้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหก กิโลต่อลิตรนะฮะเติม สองจุดหนึ่ง นี่ก็สามารถขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะ ก็ถือว่าประหยัดนะครับเครื่องหนึ่งร้อยหกสิบ ซีซีนี่ประหยัดได้ถึงสี่สิบเจ็ดนะฮะ ในส่วนของราคานะครับก็คือราคาตัวรถ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับของเราก็ขายตามป้ายเลยนะครับ หกหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับแล้วก็จะมีค่าจดทะเบียนอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะฮะของเราจ่ายรับรถอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะรวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งหกศูนย์ ตัว ABS นะครับนี่ฮะ สวยนะฮะเรือนไมล์นี้จะเป็นดิจิตอลนะฮะตัวนี้ก็จะมีระบบ Idling Stop ด้วยนะครับเวลาใช้งานก็กดลงนะฮะขับไปนะฮะจอดนิ่งประมาณสามวินาทีเครื่องก็จะดับเองโดยอัตโนมัตินะฮะเวลาออกตัวก็บิดคันเร่งนะฮะไปได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็สตาร์ทด้วย smart key นะฮะหรือว่ารีโมทก็จะมีรีโมทให้นะครับผมนะกดรีโมท เปิดนะฮะเปิดสวิตช์ตรงนี้นะครับแล้วก็ กำเบรกนะฮะกด กดตัวนี้นะฮะแล้วก็เครื่องติดแล้วก็บิดคันเร่งไปได้เลยนะครับผมนะฮะ นี่ฮะสวยนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟสูงไฟต่ำเตรแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะฮะตัวนี้จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะฮะก็จะมีนี่ฮะปั๊มดิสหน้าหลังเลยนะครับ นานมากนะครับสำหรับ Honda Click นะฮะตัว ABS นะถ้าตัว Standard นี่ก็มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตัว ABS นี่ตัวนี้ก็ หายไปประมาณเกือบสามเดือนกว่านะครับผมนะนึกว่า Honda เลิกผลิตมาแล้วนะฮะ วันนี้ก็ มาถึงร้านนะครับก็เลยมารีวิวแล้วก็อัปเดตราคาให้นะครับตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่สองสีนะครับก็จะมีสีขาวดำนะกับสีดำตัวนี้นะครับ เนี่ยสีนี้สวยนะครับ ส่วนคันนี้ลูกค้าจองแล้วนะครับผมนะฮะวันนี้เข้ามาก็จะเป็นสีดำกับสีขาวนะครับแต่ว่าวันนี้รีวิวก็จะเป็นตัวสีดำนะครับ เพราะว่าของน้องนี่จะมารับวันเสาร์นะครับผมนะคันนี้ น้องที่อยู่ศรีสะเกษนะฮะจองไว้ประมาณโอ้นานมากนะครับประมาณสามเดือนกว่านะครับ นี่ฮะสีดำออกด้านๆสวยมากนะครับ ข้างหน้าสวยนะครับสำหรับ Honda Click นี่นี่ฮะ ปั๊มดิสหน้าหลังนะครับ แล้วก็ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าคู่นะครับนี่ฮะ ไฟหน้าคู่ไฟหน้า แอล อี ดี นะครับผมนะแล้วก็ล้อแม็กสีทองนี่ล้อแม็กสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นยางแบบเรเดียนนะฮะจะไม่มียางในนะครับ นี่ฮะ แล้วก็ยางนอกก็ใช้ของ ไอ อาร์ ซี นะฮะ ตัวนี้ยางหน้าหลังนี่ขอบ สิบสี่ นิ้วนะข้างหน้านี่หนึ่งร้อยนะครับทับแปดสิบ ขอบ สิบสี่ นิ้วนะฮะล้อแม็กสีทองนะครับก็จะมีอยู่ สอง รุ่นนะฮะตัว Combine Brake กับตัว ABS นะฮะตัว Combine Brake ก็จะเป็นดิสหน้าอย่างเดียวนะฮะตัว ABS ก็จะเป็นดิสเบรกหน้าหลังนะครับ แต่ว่า ข้างหน้าจะเป็น ABS นะฮะส่วนข้างหลังก็จะเป็นดิสเบรกธรรมดานะครับนี่ฮะ ข้างหลังไม่มี ABS นะฮะแต่ว่าเป็นดิสเบรกนะครับผมนะ โลโก้ก็เป็นสีทองนะฮะตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะฮะ น้ำยาหล่อเย็นนี่เปลี่ยนทุก สองหมื่นสี่พัน กิโลนะครับส่วนน้ำมันเครื่องนะครับครั้งแรกก็เปลี่ยนที่ หนึ่งพัน กิโลนะครับพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ทุกๆ สี่พัน กิโลนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของท่อท่อเขาก็ใหญ่นะครับนี่ ฝาครอบท่อสวยนะครับเป็นสีดำออกด้านๆนะฮะ ตัวนี้ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟรีนี่เป็น แอล อี ดี หมดเลยนะครับ นี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำทั้งคันนะฮะสีดำออกด้านๆนะโลโก้สีทองนี่สวยนะครับนี่ฮะ เข้ากับตัวล้อแม็กเลยนะครับ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ สาม ปีนะฮะ สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันอีกห้าปีนะฮะหรือว่า ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะแต่ว่าเงื่อนไขการรับประกันนี่เพื่อนๆพี่ๆต้องเข้ามาตรวจเช็คตามระยะทางนะครับผมนะครั้งแรก หนึ่งพัน กิโลนะฮะพอต่อไปก็ สี่พัน แล้วก็ ทุกๆ สี่พัน กิโลนะครับ ราคาที่ลงนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda นะฮะจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับผมนะ ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทนะฮะพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับราคานี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมคลิป ก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆอยากให้ผมลงคลิปหรือว่ารีวิวรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ส่วนคันนี้ก็นานมากนะครับมาแล้วนะฮะสำหรับ Honda Click หนึ่งร้อยหกสิบ ตัว ABS นะฮะ สวยมากนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ